สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีครับหรือว่าระเบอ
อ่า
วันนี้ระเบอมาบุกบ้านบ่าวแดงครับ
ยืนดีๆลูกยืนดีๆ
คุณแม่ก็นั่งปิ้งอึ่งให้ <laughs> ตากแดดให้แม่
เออลูกมันไอ้อันนี้มันกระเทินสิยกเตาไอ้เข้าทางในกะ
ค่ะ มื้อนี้พาบ่าวระเบอมาบุกบ้านบ่าวแดงค่ะ
อืม มาจากทางไหนลูก
มาจากบ้านแก้งจ้า
โอ้ ยได้เออได้อึ่งมาฝากแม่บักหลายหนึ่ง
<laughs> บ้าน แมนค่ะ
แสดงว่าโซนนั้นยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะลูกเนาะ
แมนค่ะแม่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะ
อืม
ได้อึ่งมาฝากมา
โอ้ยได้อึ่งมาฝากแม่หลายกระดอ
ทั้ง ทั้งได้มาฝากทั้งมากินนำ
<laughs> สิปิ้งกินครับ
ปิ้งอึ่ง ปิ้งอึ่ง
ปิ้งอึ่งลูกต้มก่อนลูกต้มก่อนค่อยปิ้ง
ต้มมาแล้วก็มาปิ้งค่ะ
อืม ต้มใส่เครื่องหอมดีๆแล้วก็มาย่างบัดนี้
มาแต่ทางบันแจ้งดอนตาลจ้ะแม่
โอ้
มาเบิดทีมเลยค่ะมื้อนี้ค่ะ <laughs> มาบุกบ้านพี่บ่แดง
<laughs> ทั้งลูกทั้งหลานบ่ลูก
มาน้องอ้วนก็มาค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
หลัง
อันนี้น้องระเบ้อระเบ้อสวัสดีครับน้อยครับรอๆหน่อยครับ
ล้างล้างมือบ่ลูก อ่ะคุณยายนะไม่เคยเห็นเลยคุณยายนะ
อืม
ล้างมือบ่ลูกบ่
นะให้น้องไปล้างมือแม่อ้วน คนจอยคนจอยทำไมไม่มาช่วยหมูปิ้งอึ่งเลย
เอาล้างก่อนลูกล้างก่อน <laughs>
นั่นอู้คือเหลืองเป็นตาแสบแต่แม่ลำนี้
เอออึ่งแม่ไข่เนาะลูกเนาะ
อืมแม่น
เออบ้านแม่นะอึดเด้
อึดบ่แม่
อึดลูกอึด
ทางบ้านเฮาหลายทางบ้านเฮานะ
เออ
จนได้ส่งไปให้
มันเป็นเมื่อละเด้ลูกมีแต่สวนยาง
จนได้ส่งให้พี่น้องทางกรุงเทพกินนำแล้วค่ะ
เออ
อืม ตัวใหญ่แฮงเนาะแม่เนาะ
แม่นมีแต่ตูแม่ไข่ทั้งหมด
ว่างๆก็ให้พี่บ่แดงพาไป
เพิ่นขายโลเท่าใดลูกอยู่โซนพุ่นนะ
ถ้าว่าอยู่ในบ้านอันนี้ก็เดี๋ยวนี้มันยังราคาแพงอยู่ค่ะ มันออกใหม่สามสี่ร้อยอยู่นะคะ
โอ้
แต่จักหน่อยก็ร้อยกว่าบาทสองร้อยนี่ถ้าว่า มันออกหลายๆนะคะ
อืมฝนตกห้องคุณยายเนี่ยเด้อคุณยายจะไปก้านเด้อ
อืม ครับ มีผักหวานแมงคีนูน
โอน ยังสมบูรณ์คักเลยเนาะลูกเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
อยู่บ้านยายนะอึดแล้วบ้านคุณยายนะ
เฮ็ดแม่ ถ้ามันนะ
เออหน้าเฮ็ดแห้งหลายบ่ลูก
แม่นค่ะ อืมเบอร์เบิ่งนะ ระเบอจะกินไหมนี่นะ
กิน
กินครับเหรอ
เก่งแท้ นี่
เพิ่นมักเด้มักคุณยายมักอยู่กับคุณยาย
<laughs>
มาบุกบ้านบ่แดงค่ะ พี่น้อง มาหาเพิ่น นี
ยายมาจากนานละตื่นมัดเนาะลูกเนาะแขกทั้งใดมา
่
ยายวะ
มักคักค่ะพี่มักอันอูสองอัน <laughs>
<laughs>
อยู่เฮือนก็โอนจนขาดได้แม่
เอ ม
บรรยากาศดี
มาบ้านแม่ก็ทุกข์ยากเลยลูกเอ้ยแบบนี้ล่ะ
โอ้ยบ่ทุกข์บ่ยากดอกแม่มีความสุข
เออ เออสุขโพดลูก
<laughs>
หาอยากหากินตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮา
แม่นค่ะ นั่นนี่แหละแม่ความสุขบ้านเฮา
อืม
ทั้งบ้านน้องกันน่ะมีแต่รถ
บ่ได้บ่มีก็สร้างมันเถอะเนาะลูกเนาะ
แม่นค่ะ
บ่ได้อยากได้กินก็พอ
แม่นค่ะแม่
อืม
แล้วเบอร์คือว่ามาซอยคุณแม่ปิ้งอึ่งแหน่นี่นะ
ฮะ
ข้างหลังก็ต้นสมุนไพรพี่น้อง
ผู้ใดน้อขี้ดื้อแท้น้อ
ที่ไหนเมาสมุนไพรได้นี่
<laughs>
เฮ้ยปกติเพิ่นถ้าว่าคนอื่นถามนะถ้าบ่อยู่เรือนก็บ่ดื้อปานใดเด้อค่ะแต่มานี่นะเห็นคุณยายเพิ่นเฮ็ดคือรู้จักกันเลย ก็เว้ากับอันนี้นำ
บางหามเห็นคุณยายอยู่บ่ลูก
กับอีกอย่างนั้นยายเลี้ยงค่ะอันนี้ก็ได้ อยู่กับยายตั้งแต่น้อยๆค่ะ
ฉลาดเด้เพิ่นน่ะ
ฉลาดไปโรงเรียนอยู่บ่ครับบอกคุณยายนะไปครับล่ะวะ นั่งดีๆ
อยู่ชั้นไหนลูกฮะอยู่ชั้นไหน
กำลังได้สี่ห้าปีนี่ค่ะยังอยู่ศูนย์เด็กเล็กอยู่ค่ะแม่
เออมันก็ แต่ตัวใหญ่แต่เป็นคนตัวใหญ่
แต่กี้จอยได้ค่ะแม่
เออ
เจจอย
บัดนี้เราอ้วน
<laughs> ยาย ยายเพิ่นละซื้อวิตามินมาให้กินรอบนี้อ้วนบ่เซาเลยรอบนี้
กินนมหลายบ่บางไอ้กินนมหลายหรือกินข้าวหลายลูก
จักกล่องมาหำกินนะ
สี่
ว้าย
สี่กล่องครับ
วันละสี่กล่องเลย
กินหลาย
อยู่กับคุณยายสิคุณยายบอกมีเงินซื้อให้กินแล้วอยู่กับยาย
กิน
มีเบิดแหละนม
มีเบิดแหละนมกินนมโรงเรียนจ้ะแม่
อ๋อ โอ้
เขาเจ้าก็อันคำมาคุณครูเพิ่นก็ให้เนาะค่ะเนาะ
อ่า อีหล่าก็กินอยู่บ่ลูกอึ่งกะ
คุณครูให้ กินได้แม่
อ๋อ
อึ่งนี่กินเพราะว่ามักกินไข่กินหยังมันแต่อึ่งย่างน่ะบ่ค่อยมักปานใดแม่
อืม
เพราะว่ามันบ่ค่อยมีไข่หลายเนาะค่ะเนาะ
มัน ก็ชี
ล่มเลยลูกแมน
อย่า อย่าเฮ็ด ระเบ้ออย่าดื้อหลายนี่นี่นี่มาเบิ่งนี่
นะนะมันบ่อึ่งบ่หำ
พริกพริกพริกคนมา
มาบ้านบ่าว
พริก
แล้ว
แดง
บ่ลูกบ่พริกบ่
อ้วนแฮง
เขียวเลย
อ๋อ น่านกำลังเหลืองเลย แต่อึ่งแม่ไข่เนาะบ่หำเนาะ
นี่ค่ะ
อ้วนแถคุยลุยอยู่นี่
อืมต้นมะเขือแม่ปลูกเองบ่ค่ะ
จ้าลูกปลูกไว้กิน
งามงามเนาะ ข้างเรือนเนาะในนี่นะ คือฮอดบ้านเฮาแต่กี้ในนี่นะเขาเจ้าก็ปลูก
ให้